ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามารีวิวการจัดส่งต้นทุเรียนนะคะ วันนี้เราจะส่งทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เข่งเบอร์หกนะคะ ใช้กระโดงนะคะ กระโดงต้นเตี้ยเสียบยอดต่ำ วันนี้จะส่งไปที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ เป็นลูกค้าประจำของทางร้านเราเลยนะคะ สั่งซื้อตลอดนะคะ สั่งซื้อมาเกือบสิบปีแล้วนะคะ ลงคลิปชุดไหนลูกค้าถูกใจก็เข้ามาสั่งซื้อทุกตลอดเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงที่ไว้วางใจร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็จะส่งเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เข่งเบอร์หกนะคะ ชุดนี้เข่งละห้าร้อยบาท ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เข่งเบอร์หกนะคะ แล้วก็มีหนามดำมาเลเข่งเบอร์หกด้วยนะคะ หนามดำมาเลจะเป็นไซส์กระโดงนะคะ ส่วนหนามดำไทยจะเป็นกิ่งข้างจะไม่มีกระโดงนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจทุเรียนนะคะ เข่งเบอร์หกมีหลายสายพันธุ์นะคะ หลายสะหลายสายพันธุ์ แล้วก็ลูกค้าที่ต้องการสายพันธุ์ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอนทอง ทุเรียนยาวลิ้นจี่นะคะ มูซันคิง หนามดำ หนามดำมาเล หมอนทองแคระนะคะ แล้วก็แคระอินโดนะคะ เรามีเยอะนะคะ กบชายน้ำก็มีนะคะ มีหลายสายพันธุ์เลย เข่งเบอร์หกนะคะ มีเกือบทุกสายพันธุ์นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลย หรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติม ลูกค้า แอดไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิป โทรมาสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องแอดมินได้นะคะ บริการจัดส่งทั่วไทยถึงบ้านทุกวันนะคะ เข่งเบอร์หกทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่หรือว่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะ ที่อยู่ในไซส์เข่งเบอร์หกสามารถแพ็คลงกล่องได้นะคะ แพ็คลงกล่องขนส่งไปรษณีย์นะคะ แพ็คลงกล่องได้ ถ้าลูกค้าที่ต้องการนะคะ หลายเข่ง อ่า ส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ หนึ่งกล่องใส่ หนึ่งกล่องใส่ได้อยู่ที่ หนึ่งถึงสิบสองเข่งนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ อ่า แต่ถ้าลูกค้าต้องการแบบเยอะๆนะคะ อ่า สาม ยี่สิบ สามสิบ เข่งจนถึง หนึ่งร้อย เข่งขึ้นไปแบบนี้นะคะ จะส่งแบบรถกระบะรั้วแบบนี้นะคะ จะเป็นรถคิวนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยนะคะ ทางร้านของเราก็ขึ้นส่งให้ลูกค้าทุกวันนะคะ รถกระบะรั้วรถหกล้อรถสิบล้อนะคะ อยู่ที่จำนวนต้นเลย ลูกค้าสนใจสายพันธุ์อะไรในไซส์เข่งเบอร์หกนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเข่งโตกว่านี้ก็เข่งเบอร์สี่ เข่งเบอร์สาม เข่งเบอร์หนึ่ง เข่งเบอร์ศูนย์ก็คือเบอร์จัมโบ้เบอร์ใหญ่สุดนะคะ ลูกค้าที่สนใจไซส์ไหนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยถึงบ้านนะคะสำหรับลูกค้าที่ออเดอร์เอาไว้วันนี้นะคะ ก็จะแจ้งเลขพัสดุเป็นช่วงค่ำเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ อ่าใช้บริการร้านเกษตรยุคใหม่มาตลอดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเดินทางมาคัดหน้าร้านนะคะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีร้านอยู่ติดถนนเส้นหลักสุราษฎร์ภูเก็ตนะคะมีป้ายหน้าร้านอยู่ติดถนนเลยนะคะเป็นป้ายอันนี้เลยนะคะหรือลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเอา location ก็ add ไลน์มาเอา location ทางไลน์จากน้องแอดมินได้นะคะทางร้านของเราก็ อ่ามีพันไม้ทุกชนิดนะคะเป็นไม้ผลทุกชนิด มีจำหน่ายนะคะลูกค้าที่ต้องการเดินทางมาคัดหน้าร้านก็มาได้ทุกวันวันจันทร์จนถึงวันเสาร์ร้านปิดวันอาทิตย์หนึ่งวันเปิดเวลาแปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะหรือลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปแล้วถูกใจก็สามารถโทรถังสั่งซื้อทางไลน์ได้นะคะให้ทางร้านของเราจัดส่งให้บริการจัดส่งทุกวันทั่วไทยเหมือนกันนะคะ